ไม่ทันเมื่อกี้มือถืออยู่ข้างล่างเลย เฮ้ยใน Facebook ถ่าย ท็อปเอาได้เลยเดี๋ยวส่งให้
มาดูครับคู่นี้ครับ อีกหนึ่งสุดยอดคู่มวยในฝัน ในส่วนของมวยเด็กนะครับ สิ้นสุดการรอคอยมาเจอกันจนได้ครับสองคนสองสไตล์เลยครับ แดงกันแหม่ในเหนียวหนึบเลยครับ ส่วนน้ำเงินก็ ฝีมือดีเชิงชกฉลาดครับพลิ้วเลยครับ นอกได้ในมีเลยครับ เป็นลูกชายของพี่วันธงชัยสอทับทิมทองนะครับ สำหรับปาเกียวบูมเด็กเซียนครับ ก็เข้ามาชุดเดียวกับยอดเพชรเอกยอดเพชรโทเลยแล้วครับรายนี้ครับ หมดยกแรกครับ ลุยต่อครับ ยกที่2ครับ ในครับ พยายามหิ้วพยายามกดแล้วครับ เฟอร์รารี่ โอ้ดูครับ ขึ้นคอเหนียวเลยครับ มุดแล้วตีเอาศอกดักไว้ครับศอกคืนเตะขวาเจาะล่างปาเกียว ชิงขวางหน้าไว้ครับไม่ให้ปาเกียวขึ้นคอแทงขวา แทงเข่าซ้ายครับ แกยาวแล้วก็เสียบแหลมมาครับ เฟอร์รารี่ นี่ครับแม่ตะโกนขาขาขาครับ พยายามเตะจี้ไปที่ฐานล่างครับเจาะยางครับจังหวะเตะของปาเกียว ส่วน เฟอร์รารี่ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรมครับมุดในอย่างเดียวครับมุดในอย่างเดียวครับมุดเข้าไปครับเหนียวเหนียวครับ พยายามมุดพยายามเสียบแหลมๆครับเฟอร์รารี่ หมดยกที่2ครับ มาครับยกที่3ครับ พยายามแทงขวาเข้าไปครับจิ้มลำตัวเจอแข้งซ้ายดัก เฟอร์รารี่เดินเร็วเลยครับถึงตัวหมัด 1-2 นำเข้าไปก่อนครับแทงเข่าขวาพยายามแทงสู้พยายามผลักออกครับปาเกียว แหมจะผลักแต่ว่าแหมมือแก เกี่ยวไว้เหนียวเหมือนหนวดปลาหมึกเลยครับเฟอร์รารี่ วงในพยายามเขย่าพยายามเค้นครับ แทงเข้าไปมุดเข้าไปครับกระชากมาเฟอร์รารี่ ปาเกียววงนอกแหมก็พยายามมีแข้งขวาครับคอยดักเอาไว้ครับ เตะขวาปาเกียวหมัด 1-2 คืนเฟอร์รารี่ปาเกียวเตะขวา ถีบไว้หมัดขวาแทงคืนมา เสียบครับโอ้โหก้าวเสียบเลยครับมาจึกนี้ครับแหลมเฟี้ยวเลยเดินเข้าไปเสียบเข่าขวาเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ขยมอีกแล้วมุดอีกแล้วมุดอีกแล้วโอ้ยดูครับ ปาเกียวเองวงในพอเดินขึ้นโดนขึ้นคอก็พยายามตั้งคอไว้ตรงๆนะครับ ไม่ก้มหัวให้ไม่เสียคอไม่เสียหัวครับไม่ยอมคอว่า แข้งขวาคอยดักไว้ครับเสียบเข้าไปครับโอ้ต้านความใหญ่ความแหลมอยู่หรือเปล่าครับเหนียวซะด้วย ดักไว้ก่อนครับตั้งกำแพง แทงเข่าซ้ายเข้าไปเฟอร์รารี่พยายามแทงคืนตั้งกำแพงมาปาเกียว ถีบไว้ก่อนครับ ปาเกียว หมดยกที่ 4ของทั้งคู่ครับเฟอร์รารี่ ใต้เพชรบุรีครับเจอกับปาเกียวบูมเด็กเซียนครับ อีก2สุดยอดมวยเด็กแล้วครับ2คน2สไตล์ครับโอ้ อาศัยเหลี่ยมครับลูกนี้บิดพวงมาลัยครับหักลงข้างทางไปเลย เฟอร์รารี่เดินเบียด ติดชิดในครับถึงตัวหายใจแล้วต้นคอครับตามสูตรอยู่แล้วครับเฟอร์รารี่ ฝีมือกับเข่าครับ เตะซ้ายแทงขวาไป แทงเข่าขวาครับ อาศัยความใหญ่ความยาวลูกป้ายหน้าลูกเสียบแหลมๆนี่แหละครับเฟอร์รารี่เดินเข้าไปลุยเข้าไปครับปาเกียวรอตั้งรับจับทางเตะซ้ายดักไว้ก่อนพยายามจะผลักออกครึ่งแข้งครึ่งเข่าถีบไว้ครับปาเกียวอาศัยลูกฉับฉวยแล้วครับไม่ให้เฟอร์รารี่กินวงในง่ายๆเตะนี่ครับสองแข้งติดเบรก มาโดนขวางหน้าครับในกระชิงขวางหน้าได้ครับจังหวะนี้ของปาเกียวครับ เตะขวาสกัดไว้ก่อนปาเกียวเตะขวาจับได้แทงเข่าขวาเฟอร์รารี่ศอกเข้าไปเจอแข้ง ยกไม่ยกครับยกไม่ยกครับ เนี่ยพยายามชิงขวางไว้เลยครับ ยกแข้งยกขาขึ้นมาครับไม่ให้ตีง่ายๆแล้วครับจังหวะยกของปาเกียวครับถีบไว้ก่อนถีบไว้ก่อนครับปาเกียว ถีบไว้ครับซ้ายหน้าหลอกว่าจะถีบสลับไปเตะหมดยกที่4ครับโอ้ยดูครับ ยกสุดท้ายครับยกนี้ก็แหมต้องเดินต้องลุยเลยครับเฟอร์รารี่ครับ ในเหนียวเหนียวเหมือนเดิมครับมุดเข้าไปตีเข้าไปครับ ส่วนปาเกียวนี่ใบสั่งก็แหมเขาเดินเข้ามาพยายามเนี่ยครับให้มีเหลี่ยมมีเขี่ยขาหน้าไว้ครับ ลุยต่อครับเฟอร์รารี่ ปาเกียวถีบไว้ก่อน ตบออกข้างเตะซ้ายเฟอร์รารี่เดินลุย พยายามยกขึ้นมาขวางครับส่วนอีกคนก็พยายามตีฝ่ากำแพงเข้าไปเลยครับ ถีบไปก่อนครับปาเกียว อาศัยลูกขยันเลยครับตีเข้าไปเสียบเข้าไปครับเอาแล้วครับ เดี๋ยวดูครับวุ่นวายคู่หรือเปล่าครับแหม แล้วพอเลยครับ แล้วพอเลยครับ สงสัยจะเสียงแตกอีกคู่แล้วครับ ฝีมือได้หลักได้เหลี่ยมก็อยู่ที่ปาเกียวครับ ในเหนียวแทงแหลม เฟอร์รารี่ครับ ยก3ใครได้ยก4ใครได้ครับแล้วยก5ว่ายังไงครับ ต้องถามใจ พี่ๆแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับ